หลากำหนึ่งนะครับเนาะ ครับครับเชิญครับพ่อสลาครับ
มอบขันตั้งพอสลา
พอหลวงกองพอหลวงกอง พอกองมามอบคันพ่อสลากำหนึ่งเนาะครับเนาะครับผม เชิญครับ ก็เพอเป็นไปตามประเพณีตามหีตามกองนะครับเนาะก็เชิญครับ
โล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 
ครับครับครับ
โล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 
พออาจารย์เกมเกมไปเลยครับหนึ่งเออ โอ้ ก็ดีแล้วนะพอสลาพอต่างอกต่างใจแปลงหอแปลงเฮือนที่อยู่ที่กิน เป็นทั้งแหละเนาะก็นำใจอยู่อย่างไรก็เป็นนำใจอยู่ดีนะครับ ครับครับเอออันพออาจารย์บันทึกไว้แล้วนะครับ ครับก็อันนี้คือว่าเปิ้นว่าบูชาอะไรตีไล่มือเดี๋ยวอันเหล่าโค้ดดี เหล่าโค้ดดีพอสลาต้องกินก่อนนะครับเนอะพอสลาต้องเอามาแจกพอสลาต้องกินก่อน ถ้าพอสลาบอกกิน แล้วหมูปีน้องที่มาลงในงานนี่เปิ้นก็มีให้กินได้นะครับ ครับครับเนาะก็อันนี้คือว่าความแต่นะครับ ครับตอนนี้ก็ ลูกหลานหรือว่าเปิดผูของเปิด เปิดเปิดของแม่ไรหรือว่าพี่น้องแม่ไรนะครับเนาะพี่น้องเดียวกันนะครับเมื่อเข้าสู่พิธีการคือเทิดไหมกินหอมตอมูล ก็มีการขับหรือร้องเพลงก็อันนี้แล้วแต่อัธยาศัยของเฮานะครับก็โมนกันทันทีเพราะว่าเฮาก็มีเวลาทั้งก็ประมาณ สองชั่วโมงนะครับชั่วโมงสองชั่วโมงหลังจากนั้นก็เตรียมงาน ของคืนนี้ที่ทำพิธีการได้ตั้งศาสนาทั้งคืนสุดท้ายนะครับ ตอนนี้ก็ขอเชิญนะครับเนาะหมู่พี่น้องเฮามาร่วมสนุกสนานทำบุญเพิ่มใหม่ครับแม่ศิไลนะครับผู้พิพัฒน์นะครับเชิญนะครับเด้อกลุ่มเปิ้นกลุ่มปีกลุ่มน้องทุกทุกคนนะครับเชิญครับ ก็เปิดรายการเลยนะครับก็คอยลองเพลงก็ดีครับหรือก็ดีก็ ครับเชิญดีเจครับเอาโปรรถโปรรถช่วยเสริมหน่อย